วิสายแรกมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ โทรติดเป็นสายแรกเลยนะคะวันนี้
ดีใจจังเลยค่ะโทรติดด้วยอะฮะ แต่ยังไงอะช่วยปรับเสียงให้ฉันด้วยนะคะกลัวคนจำได้นะคะ
เอ่อ น้องคะ ปกติรายการเราเนี่ยปรับเสียงให้อยู่แล้วนะคะ น้องไม่ต้องบีบจมูกก็ได้ค่ะ ปลอดภัยค่ะ
อ๋อ พอดีว่าเรื่องที่ฉันจะเล่าอะค่ะ มันน่าอายมากเลย ฉันก็เลยไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นฉันนะคะ
สบายใจได้เลยค่ะ อ่ะ เรื่องราวเป็นยังไงไหนเล่าสิ
ค่ะ เมื่อสมัยที่ฉันอยู่มัธยมนะคะ ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ฉันกับเธอเนี่ยมีชื่อนามสกุลแบบเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าเธอเป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วก็ perfect ทุกอย่าง จนมันทำให้ฉันดูแย่มากเลยค่ะ
ฉันโดนเปรียบเทียบกับเธอมาตลอด บางทีนะคะ คนก็จำเราสลับกัน
เข้าใจผิดคิดว่าฉันน่ะเป็นเธอ ชีวิตของฉันมันก็เลยต้องเจอแต่เรื่องซวยๆ เพราะว่าชื่อซ้ำกับเธอนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่แย่ที่สุดก็คือ
ฉันดันไม่ชอบผู้ชายที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วย
เธอหนีเขาไปในวันงานแต่ง เขาก็เลยแค้นเธอมาก อยากแก้แค้นเธอ
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเขากลับมาแก้แค้นฉัน
ยังไงนะคะ
ผู้ชายคนนั้นนะคะ
เขาเข้าใจผิด คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วย เขาเลยมาแก้แค้น ทำงานแต่งงานฉันพัง
ทั้งที่ฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
อ้าว แล้วเขาเข้าใจผิดขนาดนั้นได้ยังไงอะคะ
ก็เพราะว่าเราสองคนชื่อเหมือนกันไงคะ ชื่อเหมือนกันเป๊ะ เรียนก็เรียนห้องเดียวกัน โรงเรียนเดียวกัน เขาคิดว่าฉันน่ะเป็นเธอ เขาก็เลยมาทำลายงานแต่งฉันแทนนะคะ
แต่ว่าเรื่องหลังจากนั้นนะคะ
ฉันน่ะ บังเอิญไปเจอกับผู้ชายคนนั้น แถมฉันยังหลงรักเขาเข้าไปอีก
เดี๋ยวนะคะ สรุปว่าน้องเนี่ยไปหลงรักผู้ชายที่ทำลายน้อง ทำลายงานแต่งงานน้อง โดยที่น้องไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ
เออนี่สรุปแล้วสิ่งที่คุณต้องการให้เราช่วยอ่ะมันคืออะไรอะครับ
คือฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไงต่อไปดีอะค่ะ ใจหนึ่งอะฉันก็อยากจะฆ่าผู้ชายคนนั้นให้ตายตายไปเลย แต่อีกใจหนึ่งอะ ฉัน ฉันก็อยากกลับไปหาเขา
กลับไปบ้านไหม มีบ้านไหมเนี่ย
มีสิคะ
แล้วมีพ่อแม่ไหม
มีสิพี่ หนูไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่นะพี่
ถ้ามีอ่ะกลับไปบ้านไปหาพ่อแม่ซะ
หาทำไมอะไม่เข้าใจ
ไปลองกอดพ่อกับแม่ดูก่อนนะ จากนั้นก็นอน ก็ตื่นมาเริ่มต้นใหม่ รักตัวเองให้มาก แค่ไปหาคนที่รออยู่ที่บ้านน่ะ นอนสักตื่นหนึ่ง พอตื่นมาคุณก็หิว หิวก็กิน อิ่มแล้วก็กลับไปนอน ชีวิตมันก็มีแค่นี้ครับ
คือที่ฉันโทรมาเนี่ยคือฉันจะมาขอคำแนะนำนะคะ
ก็นี่ไงกำลังแนะนำอยู่ กลับบ้านไปหาพ่อแม่ แล้วสำเนียกด้วยว่าพ่อแม่รักคุณแค่ไหน ถ้ายังคิดไม่ได้อะยังเว่นเวอร์ยังโง่ทำร้ายตัวเอง ก็อย่ามีความรักเลยครับ ถ้ายังรักตัวเองไม่ได้อะก็อย่ารักคนอื่นเลย
ฉันไม่ได้โทรมาเพื่อให้คุณมาด่าฉันนะไอ้แก่
ช่วยหาทางออกที่มันดีกว่านี้หน่อย
ถ้ามีสมองคิดนะ วิธีนี้มันดีที่สุดแล้ว ชีวิตมันก็มีแค่นี้เนี่ย ตื่นทำงาน กิน กินเสร็จก็ต้องนอนทำงานกินนอนทำงานกินนอน นี่คือวัฏจักรชีวิต ถ้าคุณไม่พอใจอ่ะก็ไปเกิดใหม่ซะ
นี่ไล่ให้ฉันไปตายฉันไม่เกิดใหม่เลยเหรอ แค่นี้ชีวิตฉันมันยังพังไม่พอหรือไง
เออใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ คือน้องคะ เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ
ถ้ายังปล่อยวางไม่ได้นะ และไม่พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่อะนะ คุณก็ควรไปเกิดใหม่ ถึงเวลาที่คุณต้องเลือกชีวิตของตัวคุณเองแล้ว ว่าจะจมปักหรือจะไปเกิดใหม่
เอะอะก็ไล่ให้ไปตาย เอะอะก็ไล่ให้ไปเกิดใหม่
แนะนำอะไรวะโคตรห่วยเลย
แทนที่จะแนะนำนะอะไรที่มันแบบที่มันทำให้แบบมีอารมณ์หน่อยอย่างเช่นแบบ ไปฆ่าผู้ชายคนนั้นหรือว่าไปฆ่าผู้หญิงที่ชื่อพลอยดุจแสงเพชรให้หมดโลกไปเลยอย่างนี้ไม่ได้หรอ
ชิบหายแล้วไอ้นาย
เออขอโทษนะคะ ไหนว่าไม่อยากให้เราเปิดเผยตัวตนไงคะ
ฉันไม่ได้พูดชื่อฉัน ฉันพูดชื่อผู้หญิงคนนั้น
อ้าว ก็เมื่อกี้น้องบอกเองว่าน้องกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ ชื่อนามสกุลเหมือนกันเดียเลยไม่ใช่หรอ
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมาก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด